สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องเอมมี่นะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่ก็อัปเดตสต็อกรถยนต์ 7 ที่นั่งนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคัดรถรุ่นเด็ดๆคันสวยๆนะคะสภาพดีๆ มาให้พี่ FC ทุกท่านได้ชมกันนะคะ รถคันของเรานะคะผ่านการตรวจสภาพนะคะ มาแทบทุกคันเลยนะแล้วก็รับประกันเรื่องโครงสร้างแน่นอนนะว่ารถเดิมโรงงานค่ะ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ book service มีให้ดูครบถ้วนทุกคันเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากมาดูรถตัวจริงนะคะ มาเลือกชมมาลองขับมาได้เลยนะคะ ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะเพชรยนต์เราเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดมาหาเอมมี่ได้เลยค่ะ ติดต่อเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรนะคะ กับลิงก์ไลน์ให้ค่ะ add ไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติม สนใจคันไหนขอรายละเอียดได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันแบบรวดเร็วทันใจเลยนะ เพราะว่าจะได้จบไวๆนะอ่ะคันนี้นะคะ เข้าใหม่ Isuzu MU-X ค่ะนะคะ ตัว 1.9 Dynamic นะคะ ตัวรถปี 2020 ไมล์40,000 นะ คันนี้ไมล์ใช้งานเพียง 40,000 กิโลค่ะ กับราคา 819,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนแค่ 14,000 บาทตลอดสัญญาค่ะ รับประกันตัวรถได้เลยนะ เดิมโรงงานทุกแน่นอนค่ะพี่ ไมล์แท้ค่ะ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ครบถ้วนคันนี้ค่ะ เพิ่งเข้าใหม่นะคะ ไมล์แท้นะ ไมล์40,000 กิโล สภาพด้านในนี่คือสวยมากๆเลยพี่ รถไม่ช้ำนะคะ นี่เลยด้านในนะคะ คุมโทนดำทั้งนอกทั้งในเลยค่ะ สภาพสวยมากๆ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ cruise control paddle shift นะคะ จอกล้องถอย navigator เบาะปรับไฟฟ้าคนขับ คือครบถ้วนหมดเลยคันนี้นะคะ ได้รถราคา 810,000 บาทค่ะ ไมล์ใช้งานแค่ 40,000 กิโลนะคะ ไมล์แท้เลยนะ รถสวยสภาพกริบมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ชมคลิปนี้แล้วนะคะ ชมคันนี้นะ สนใจคันนี้ ทักหาโทรหาได้เลยนะ รถสวยจริง ๆ ค่ะนะคะ สภาพกริบเลยนะ คันนี้น้องๆ ป้ายแดงเลยค่ะสำหรับตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ อย่างรุ่น Isuzu MU-X 1.9 Dynamic ค่ะ ตัวรถปี 20 นะคะ ไมล์40,000 สีดำคันนี้ ท่านใดสนใจนะคะรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อหาได้เลยด้านล่างใต้คลิปมีทั้งเบอร์และไลน์นะคะอ่ะคันนี้นะคะเรามาดูโฉมใหม่กันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะเป็นตัวท็อปสุดในตารางเลยนะคะสำหรับ Isuzu MU-X 3.0 Ultimate 4 Wheel ค่ะนะคะคันนี้นะเป็น 4 Wheel ขับ 4 นะคะรถปี 2021 ไมล์ใช้งาน 50,000 กิโล นะไมล์ใช้งานเพียง 50,000 กิโลค่ะ กับราคา 1,100,000 บาท 1,100,000 บาทคันนี้นะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง 400,000 บาทเลย ได้รถสภาพกริบนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงเลยค่ะนะคะ รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะ ตัวรถสีขาวมุกนะคะ ภายนอกภายในออปชั่นจัดเต็มแล้วนะสำหรับรุ่นโฉม new นี้นะคะดูด้านในกัน นี่เลยค่ะ ด้านในนะคะ สวยๆจริงๆนะคันนี้นะ รถกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะ ด้านในมีไฟสร้างบรรยากาศให้ด้วยนะคะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของนะคะ มาได้เลยพี่มาลองขับมาเลือกชมได้เลยค่ะ ที่เพชรยนต์มาหาน้องเอมมี่ได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ สวยๆ ออปชั่นจัดเต็มนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ให้มาครบเลยนะคะ ระบบ safety ความปลอดภัยนะคะ ต่างๆทุกอย่าง ด้านหลังประตูเป็นระบบ ไฟฟ้านะคะนี่ สวยกริบค่ะนะคะ สวยกริบเลยนะคันนี้สำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งอย่างรุ่น Isuzu Mu X นะคะ สวยๆเลยคันนี้ค่ะ โครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างนะ รถไม่มีชนหนักแน่นอน นะคะ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ค่ะ book service ครบถ้วนเลยนะ นี่จำป้ายทะเบียนไว้นะคะ แล้วก็ติดต่อทักหาเอมมี่ได้เลยค่ะ โทรมาได้เลยนะจ๊ะ 24 ชั่วโมงเลยนะ ยินดีรับสายทุกท่านค่ะ ปรึกษาเรื่องการออกรถฟรีทุกท่านเลยค่ะ คันนี้นะคะนี่อีกคันหนึ่งไมล์น้อยนะไมล์ใช้งานแค่ 18,000 กิโลกับ Isuzu Mu X นะคะ 1.9 Elegant นะ ตัวรถปี 2022 นะคะ เลขไมล์ 18,000 ราคาเนี่ยนะคะ 1,80,000 บาท ได้ไมล์แค่ 18,000 กิโลเป็นตัวรองท็อปนะคะ รถสวยๆเลยพี่ ออปชั่นจัดเต็มเรียบร้อยสำหรับตัว Elegant นะคะ เป็นตัวรองท็อปนะ สมเหตุสมผลสมราคาแน่นอนค่ะ ประหยัดกว่าป้ายแดงนะคะ ถึง 300,000 บาทเลยนะจ๊ะพี่จ๋าคันนี้ได้ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 18,000 กิโล ไมล์แค่ 18,000 กิโลคุณลูกค้าจ๋าด้านในกลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะ รถผ่านการใช้งานมันน้อยนะคะ สภาพด้านในไม่ทรุดโทรมนะคะนี่ สวยๆจริงๆคันนี้นะ เอาไปใช้งานกันขับ สวยๆเท่ๆ ขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายๆเลยสำหรับ Isuzu Mu X ค่ะ มาดูคันนี้ค่ะนะคะ คันนี้อีกคันนึงนะคะ เป็นตัวท็อปนะ Isuzu Mu X นะคะ สีบรอนซ์เงิน ใครชอบสีบรอนซ์เงินบ้างคะ สีนี้นะคะ เป็นสีที่ดูแลง่ายค่ะนะคะ เป็นสีที่ดูแลง่ายนะ เป็นตัว 3.0 Ultimate 1,50,000 บาทค่ะ 1,50,000 บาทเท่านั้น สีบรอนซ์เงินคันนี้นะ Ultimate ขับ 2 นะคะ นี่ไมล์หลักหมื่นกิโล รถสวยๆ สภาพเดิมๆ โรงงานค่ะนะคะป้ายทะเบียน 8411 นะ คันนี้ตัวรถปี 2022 ไมล์ 70,000 นะ ไมล์ใช้งานเพียง 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยค่ะ นี่ค่ะ สภาพด้านใน ดูเลยนะ กิบกิบคันนี้กิบกิบเลยค่ะพี่ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อทักหาน้องเอมมี่ได้เลยค่ะ เอมมี่ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ คันนี้นะ สวยๆค่ะพี่ นี่ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะสนใจอยากเป็นเจ้าของรถ Isuzu Mu X นะคะรุ่นยนต์ 3.0 Ultimate ค่ะ ทักหาเอมมี่ได้เลยนะคันนี้ยังว่างอยู่นะคะ หรือใครสนใจเป็นแบรนด์ Toyota กันบ้างคะนะคะ แบรนด์ Toyota คันนี้เป็น Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo ค่ะ ตัวรถนะคะขับ 2 นะปี 19 ไมล์ใช้งานแสนเดียวค่ะ ตัวรถสีดำนะคะ นี่ราคานะคะ คันนี้ 979,000 บาท เป็นตัวขับ 2 ค่ะ รถสวยสภาพกิ๊บๆเลยนะคันนี้ ราคา 979,000 บาท ท่านใดสนใจทักไลน์หาเอมมี่ได้เลยคันนี้นะ ในช่องเอมมี่มีรีวิวไว้แล้วนะคะ ทักมาโทรมาได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ นี่ด้านในพวงมาลัย multifunction นะคะ cruise control paddle shift นะคะหน้าจอ touch screen กล้องถอยนะคะ ชุดลำโพง JBL รอบคันนะคะ สภาพกริบเลย รถคันนี้เข้ามาเก็บงานน้อยมากๆค่ะ รถมือเดียวประวัติศูนย์เลยค่ะพี่นะท่านใดสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของรถยนต์สวยๆ7ที่นั่งอย่างนี้นะคะ รีบเลยพี่นะคะ โปรโมชั่นดีๆ รออีกเพียบเลยค่ะ สนใจก็ add ไลน์มาได้เลยค่ะพี่ หรือเป็นคันนี้ค่ะนะคะ เป็นรุ่น Toyota Fortuner นะคะ ตัว 2.8 TRD Fake Off เป็น Legender ค่ะนะคะ แปลงโฉมมาเป็น Legender เนียนมากสวยมากตัวรถปี 18 นะ ไมล์ 90,000 ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ 929,000 บาท 929,000 บาทจ้ะ รถสวยๆสภาพดีนะ คันนี้นะ ราคาดีนะคะ รับประกันได้เลยค่ะ มาลองขับได้เลยนะคะพี่มาลองชมลองขับได้เลยค่ะ รถตัวจริงที่เพชรยนต์นะคะ มาหาเอมมี่ได้เลยนะ นี่ค่ะนะคะรถสวยๆสภาพกิ๊บๆนะคะ ยังรอเจ้าของอีกมากมายเลยค่ะนะคะ หารถยนต์7ที่นั่งสภาพดีมือ2เกรด A ต้องที่เพชรยนต์เท่านั้น นี่ค่ะ ด้านหลังคือแปลงโฉม Legender มาครบถ้วนเลยนะคะ รถสวยๆอย่างนี้นะคะ รีบเลยนะพี่นะยังว่างอยู่เพิ่งหลุดจองด้วยค่ะคันนี้ นี่ คันนี้ไหมคะ Isuzu Mu X นะคะ รุ่น 1.9 Dionic ค่ะนะคะรุ่น 1.9 Dionic นะคะ สีขาวนะคันนี้นะ ราคา 789,000 บาทนะคันนี้เพิ่งลงรีวิวไปเมื่อวานตัวรถปี 2019 19 หรือ 20 ดูอีกรอบหนึ่งตัวรถปี 2020 ค่ะ ไมล์ 130,000 กิโลค่ะพี่นี่เลยนะคะ สีขาวมุกนะคันนี้ลงคลิปไว้แล้วอย่างละเอียดเลยเมื่อวานค่ะนะคะ เข้าไปชมกันได้เลยหน้าคลิปนะ 789,000 บาทผ่อนแค่ 13,000 ค่ะ ผ่อน 13,000 บาทตลอดสัญญาเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว Isuzu Mu X นะคะ 1.9 Ultimate ค่ะ 989,000 บาท ตัวรถสีบรอนซ์เงินค่ะนะคะ สภาพสวยเลยและเป็นเครื่องยนต์ 1.9 ประหยัดพลังงานนะคะ รถสวยๆอย่างนี้นี่สภาพด้านในให้ดูกัน นะคะ นี่เลย นะ รถไม่มีช้ำค่ะนะคะ สภาพกริบเลยพี่คันนี้ มาเลือกชมมาลองดูมาลองขับได้เลยค่ะ ที่เพชรยนต์นะคะ ท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะคะ เราไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เรามีอีกเยอะแยะเลยค่ะพี่ เยอะแยะมากมายเลยที่บริษัทนะคะ มีรถหลายรุ่นหลายคันทั้งรถเข้าใหม่ก็มีค่ะสำหรับใครท่านใดนะคะปรึกษาเรื่องการออกรถเพิ่มเติมติดต่อหาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ 0967252736 ค่ะด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรให้ครบกับลิงก์ไลน์นะคะ add ไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่ลงคลิปอัปเดตรถสวยๆให้ดูอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ